สวัสดีครับ จากเพจบ้านเช่าบ้านขายเชียงราย วันนี้ขอเสนอบ้านเช่าใกล้มหาลัยแม่ฟ้าหลวง เดินทางสะดวก เงียบสงบ กับฟังก์ชันการใช้งาน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 แอร์ ที่ตั้งศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวง เริ่มจากเข้ามาปุ๊บ จะเจอกับห้องโถงกว้างและโล่ง รับแสงได้ดีทำให้บ้านดูโปร่งสบาย เหมาะทั้งเป็นโซนนั่งเล่น หรือมุมทำงานเล็กๆ ก็จัดได้ตามใจเลยครับ และตรงนี้ยังมีห้องน้ำแขกแยกไว้ให้ใช้งานสะดวก ไม่ต้องเข้าห้องส่วนตัวด้านใน ถัดมาด้านซ้ายเป็นห้องนอนใหญ่ ขนาดกว้างเป็นพิเศษ วางเตียงใหญ่ โต๊ะทำงาน หรือมุมแต่งตัวได้สบายๆ และแน่นอนมีห้องน้ำในตัวเป็นส่วนตัวสุดๆ ส่วนห้องนอนที่ 2 ก็จัดเต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบชุด พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที จะใช้เป็นห้องนอนผู้มาเยือน ห้องทำงาน ด้านหลังบ้านจะเป็นโซนครัวแยกที่มีเคาน์เตอร์ให้ครบ ทำอาหารได้จริง ไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าในบ้าน และยังมีโซนซักล้าง แยกออกมาเป็นสัดส่วน ใช้งานง่ายมากครับ บ้านหลังนี้เหมาะกับคนที่ต้องการความคุ้มค่า ฟังก์ชันครบ และอยู่สบายจริงๆ สำหรับนักศึกษาสามารถหารกันอยู่ได้เลย กับราคาเช่าอยู่ที่ 10,000 บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถทักแชทสอบถาม หรือนัดดูบ้านจริงได้เลยครับ